เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อ
สบายดีจ้า ผัดกะเพรากบ
ผัดกะเพรากบ
ผัดกะเพรากบ กบนางน้องมาม่านั่นแหละตะ
อืม
เด้อ
อ้นเห็ด
อ้นซื้อแน่
โตอันโตบเผ็ดนางผิง
อืมเพราะว่าอยู่ว่าจะเฮ็ดสองสองแนวว่าเผ็ดแน่บ่เผ็ดแน่
อืมเล็กน้อยก็กินบ่เผ็ดเด้
อืมกินกินได้ที่เผ็ดก็บ่เผ็ดปานใด ตำมันยังกินได้อะ
บ่ต้องซ่อนกลางหรอกเด้อซ่อนไฟซ่อนมันตักลงบ่มีพยาธิพะเยาดอก
สอนไฟสอนมันน่ะไปจำเป็นสอนกลางดอกกินไปโลด
พยาธิก็ตายก็ตายจบ
คือไปขึ้นมาคนคลำหลายครั้งเป็นพะยะ
อืม
คืออันอยู่ข้างเฮือนนำคือเดียว
อืม
เค็ดก็บ่กินเค็มก็บ่กินแป้งนัวก็บ่กินกินแต่ข้าวนอข้าวนอแห้งแห้งนักเฮาว่าข้าวนอ
อืมข้างนอกกับแห้งนัวเหรอวะ
อืม บัดแล้วไปกอดแล้วมีหลายโรคก็ได้เพิ่น
อืม
ทั้งเหลืองทั้งซีดเพิ่นบ่กินเผ็ดกินเค็มเด้ค่ะ
อืม
บ่มีแฮง
ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยเอาเอา
เอาค่ะ
เอาฝนเอาฝน
ไปใช้บางนุกบางนุกนั่งนุก
ไม่กินข้าวน้อย
ลูกเอ้ยเอานอก
มันคุณบ่ ดูให้ใช้น้อยบ่
คุณ แล้วก็ผัง
มาแม่น้องนัด อยากไปได้รุ่นเลยได้ยินเสียงอยากไปนะ
ไป
เมฆเลยเพิ่นเคยไปเนาะ อยากไปเลาะ
ไปเล่น
อืม
ก้างไหนเด้อผัดกบเนาะ ใบเอาเด้อ ก้างกบ นั่งลงนั่งลง
ยาก ปวดแขวกินยาก
วางไว้บนโต๊ะลูกบ่ต้องเคลียร์สิทธิ์สิทธิ์ทางนอก
แมวมันกิน
อืมมันยากะยา
แล้วจะให้กินน้ำหลังก็ได้
เราจะให้กินน้ำยาง บ่ต้องสิทธิ์ข่าวฟ้องออก นอกเด้อ วางไว้บนโต๊ะนี่นี่นี่คือแม่นะ
น้องเวิ้งเนี่ย บ่เลือกของกินแต่ว่าบ่กินเผ็ดเนาะ กินได้เบิด
กินอยู่กบนี่
อืม
กินน้ำบ่กินเผ็ดที่สุด
อืม
ตับก่อนนะบ่กินนะ
ตับหมูตับหมูตับงัวตับควาย
อืมกินกิน
ตับบ่กินชื่อว่าตับบ่กิน
มันแค่นะลุงเนาะบ่กินเลย
ข่อยก็ยังบ่มักเลยตับ
เดี๋ยวนะ
ตับงัวเขากินอยู่ตับงัวตับหมูเขาบ่มักแท้ๆตับหมูตับไก่เขาบ่มัก
อืม
ไก่ตับเป็ด
ตับไก่แซ่บ
บ่มัก
อืมไปก็คือ
เป็ดนี่มักก้น ไก่มักขา
มันมันเลยเนาะคนมัน
จะกินผัดผักผัดผักปลาร้าเนี่ย
ผัดผักผัดผักรวมเนาะ
อืมผักรวมเขาเห็ดเป็นอันนาคายเป็นแตกเลย
อืม
ผัดกินกับข้าวเจ้า
มีอันผักกะหล่ำดอกเนาะ แล้วก็ มักสลี
สิบแปดพัน สิบห้าพันมั้ย
แครอท
คือเอาสองถาดไปได้เหรอ
ตลาดแรกเราเห็นมาเจ้า
อืมอะไรแรกกับขาย ผัดผักกินแซ่บซุ้มข้าวเจ้า มากินแบบ
อืมมันมีสติเลยเป็นอะไรจางเค็ม
บ่เค็ม
พอดีเนาะ
พอดี
อืม
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวนะ
ไม่โอนซับบะละตีมันนี้
เบิดแล้วเบิดเท่านี้อ่ะ
อืม
ไม่อ้วกกบ ทอดเหลือง
เอาไปกินข้าวน้องพ่อยนะ บ่ได้ซื้ออย่างไร เขาบ่ตักอาหารใส่ เขาบ่ได้ตักอาหารใส่ซื้อ
อืมจะคือกินข้าวน้อยกันนางนอม
อืม
อืม
กินหลายอยู่
จงท้องบ่
มันเข้าหลายซองก็มา
เอาอะไร
พอวันก็เอิ้นกินครัวข้าวผัด
อืม
แม่น้อยอันแกงหน่อไม้ก็เอิ้นกินกิน
อืม
สะโอนน้อยก็เอิ้นกินกิน <laughs> มื้อนี้มันหลายซอง
ข้าวไร้ช่องหมดเลย
เออ
บ่อึดหมองกินเนาะ
เออเข้าหลายซองเพื่อ กินกูซอง
เอาไม่เอา ที่ทำ
อืม แมวตีกันสิ ญาติญาติผู้สาวสิ แมวแม่ของโต
อืมเลย
ไปตำม่วงมันบริตำเลย
อืม
เขาก็ไปอยู่มาหาเขาจุ
ใบเจ็บปานใดบ่แก้วเจ้า
ลอง ไม่แห้งเลย
เออ
เข้าเลยมาแม่
เอาออกแล้วไม่แห้งเลย
อืม เฮายังเว้าอยู่แต่เก้าสิปวดได้เนาะลกออกทำบิดเนาะลาวเพิ่นบ่เจ็บ
บ่เจ็บแล้วก็บ่เหม็นอีกปากบัดนี้
ซื่อๆอยู่
บ่หรือว่าหรือว่าเราเจ็บดุนแล้วเนาะมันมันเลยบ่เจ็บบัดนี้เอาออกละ
เอาจนมันแตกจนแขวแตกจนมันแขวผุละ
อืม
รอยแตกกระหึงแบบเป็นเดือนยังมอออกอยู่ทั้งโอ๊ตโอ๊ตอยู่บ่อยากถอนบ่อยากถอนแล้วมันแตกอะ
อืม เฮาบ่อยากสอนเด้เนาะ
อืม
บ่เห็นเลยเนาะ
มันแตกครึ่งเลยนะแขวข่อยนะ
เวลาหย่ำจะปวดได้อนะแม่
อืมยำแล้วมันมันเลยยำบ่ได้เบื่อมันกินข้าวแต่คางนี้
อืม
เห็นไหม
บัดนี้ผัดตัวนี้นี่มันปวดอัน
เฮ้ย บ่ตัวทองบ่คือน้อง
อยากอุดบ่วางแขวนะหมอบอกอุดบ่ได้อุดไปเจ็บเก่าอะเอ้า เป็นยังว่าอุดตันไว้บ่ให้อาหารเขานะเป็นยังเนาะ
ข่อยเคยบอกแล้วข่อยอยากอุดนางลุงเลยบ่อุดให้
บ่อุดหมออุดอุดไปเจ็บคือเก่าค่ะว่ามันวางแขวเลย
เฮาว่าอยู่ลาวถูกกว่าได้อยู่ไทยแพงอยู่เนาะลกแขวก็ได้เป็นพันบ่พันสองพันก็ได้
แม่นล่ะ อยู่ไทยแพงเท่าไหร่ลูกแถว
อืมนั่นล่ะ มาสิ ฉันไปห้องหมอน่ะอยู่ลาวไปห้องหมอเสียสิบพันกีบเลยพี่น้อง
ห้องหมอนะห้องหมอ
ถอนแขวนะสาบาทถอนแขวนะอยู่ลาวนะ
คือแบบอยู่ไทยเนาะ อันสามสิบสามบาทรักษาได้ทุกโรคนะ
เอาซัมมโนไป
แบบเดียว
ถ้าเฮา ถ้าไปคลินิกละแพงเขาคลินิกละแพงไม่มอนเขาคลินิกมันนี่นะ แพงแสนปลาย
อืม
แพงแต่ว่ามันดีกว่าอยู่ห้องหมอ
อืม
มันแป๊บเดียว
แล้วมันดีเขาไปเขาเรียกว่าขึ้นเคียงเลยก็ฉีดยามึนใส่ละ ดึงเอาเลย
อยู่ห้องหมอนี่ช้าโดน
อ่ะแล้วเลยสิแล้วแล้ว
เป็นแนวนั้นแหละ
โอ้ยเขาไม่หายใช่ไหม
แม่ล่ะ
อืม
เขาบ้างเขาก็ เขาไปทอดเลยอะขันพอไปมันห่อน
อืมถ้ามันง่ายฉันไม่ได้เขาถามใช่ว่า
น้องลุงว่ามันยินบอกว่า
มีความดันบอเบาหวานบอ
น้องลุงว่าง่ายว่าน้องลุงว่า
เขาถามใครนะ
เอ้าเป็นทอนดู
บอกแค่แม่งเหรอวะ
อืม
แถวผักพันเล็กน้อยนั่น
เจ็บแขวยำเลย
น้องเมงค่ะ
หาหกสิบพัน
ต้องมาเจ็บแขว
เวลาเจ้าเข้าห้องน้ำมาเจ้าโซนมาแผงพันให้บีบมา แนมได้สังเกตได้เห็นน้ำเฮ็ดแล้วก็จะเฮ็ดแหละแบบนี้
เฮ็ดเฮ็ดคือกัน
เออพัดเองมันนี่ค่ะ
เฮ็ดคือกันเฮ็ดแล้ว
อืม
พัดในแล้วคุณยังเขียว
กินแล้วบอกขนม
หึ
กินแล้วบอกขนมน้องเมฆ ยังบอก
ใช้ขนม
แบบเราเฮียนกินขนมแล้วบอกน้องเมฆค่ะคือบ่เห็นกินเนาะยังบอก
กิน
อืม
กินอยู่ตลอด
แต่บ่ค่อยกินขนมหวาน
เออบ่ต้องกิน
บ่ได้กินขนมอม
อม ขนมอมขนมหวานกับช็อกโกแลตค่ะ
บางทีเนี่ยมันแขวเหียนได้นะ
เออแค่เนาะลุงเขาหายังขาวงามเลยแต่ว่าอันเหลืองๆก็บ่มี
แขวน้ำนมน่ะ
เราบ่ได้กินช็อกโกแลตเลยเอาให้เรากินเราก็บ่กิน
แขวน้ำนมเขาบอกให้กิน
ลูกออกลูกอมนี่บ่ให้กิน
อมหยอกอมยิ้ม
อืมลูกอมคือเดี๋ยวอมยิ้มเราก็บ่กิน
หามเลยแหละให้มันกินอมยิ้มนะ ไม่ได้นี่มากินอมยิ้มนะ
แม่พาไปซ้อนดูซื่อๆแล้วแขวจังบ่แม่ง
บ่ได้
แขวจังงามในนางนี่ค่ะ
อืม
ตรวจสอบแขวเพิ่นตลอด แขวควายแล้วมาหาแม่แล้วนะคะ
อืม
ไฟเอื่อม
ไปแบบ
อันนี้หมอย่านบ่อยากให้ถอนออก
บ้าบ่ได้ไป อืม
อืม
มันก็บ่งามน่ะแท้
อืมเด้อบ่งาม
เจ้าซ้อนน่ะเขาเจ้าน่ะ
บ่อยากให้ถอน
มันไม่ได้เจ็บ
นางทีม
เขาใส่ยามันไม่เจ็บมันซื่อๆอยู่
อ่าน้องน้อยๆยังกล้าถอน
มีแห้งครับ
คิดเอาว่าแม่เฒ่าหมอนน่ะแล้วยังบ่เจ็บ
ในเจ็บนี่เขาเราก็ไปเจ็บซื่อๆได้เลย
แล้วก็ถอน อืม
คันยังยำเขาเบื้องนี้ก็ได้อยู่เนี่ยแต่แบบบ่ยับ
มันก็สิปวดตอนนั้นแบบยามึนเบิด
บ่ยับกับน้ำค้าก็ออกมานี่เดี๋ยวบ่ยับมึงนะ
อืม
ให้มันเพิ่นฮุบเข่าเพิ่นดียังขักแห่ก่อน
มันทรมาน
เฮาว่าโอ้แม่เฒ่าหมอนสิกินข้าวได้บ่มื้อนี้ลกแข้ว
จนหายยังลุง
นี่กินได้
ไปเอาข้าวเหนียวมาไปแม่บุกินข้าว
เขาเบิดพอดี
มาทอง
แซ่บ
เฮ็ดหยังอะนะ
ไม่นอนบ่แห้ง
ต้องเชื่อ
มันจะนอนใจระยะนอน
เอาไปแซ่บเนาะ
แซ่บ
อืม ไม่ว่าพอดีอะนะ
อืม
บ่หวานแล้วก็บ่ บ่เค็ม
แล้วในเรื่อง
พอดีเหมาะเจาะ บ่เบิดซะบ่กิน
ค่ะ
ก็ว่าเพิ่นสิกินเบิดซะแล้ว
เบิดอยู่ดอก
หมูแล้วก็มากินอีก
โอ้ เออเพิ่นชาวเพชรเพิ่น
อ๋อพี่น้องไปแล้วคลิปนี้อ่ะ ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มา